สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนูเมย์ Channel นะคะ วันนี้เราก็มากินข้าวอยู่ที่ตลาดเอ็กโปไนท์บาซ่านะคะ มากินข้าวมันไก่รวมกับสแน็คแจ็ค ดูซิมีอะไรบ้าง
อืม
มีข้าวมันไก่รวม อันนี้ของหนูเมย์นะคะ มีไก่ทอดกับไก่ต้ม มีน้ำน้ำจิ้มสองอย่าง มีน้ำจิ้มไก่ทอด แล้วก็มีน้ำจิ้มไก่ต้ม
ส้มตำ
แล้วก็ตำป่า ตำป่าก็จะมีหมูยอ มีผัก มีหน่อไม้ มีหอยเชอรี่ แล้วก็ตรงนู้นก็จะเป็นจานของสแน็คแจ็ค
หากินข้าว
มาค่ะ มากินข้าวด้วยกัน มากินข้าวกับหนูเมย์กันค่ะ
แต่ไม่ต้องคุยมาก
มามากินข้าวกันค่ะ
ผมโดนอืม
กินผมไปด้วย นี่ก็จะเป็นน้ำจิ้ม น้ำจิ้มอะไรไม่รู้ ซีอิ๊วขิงมั้ง ประมาณนั้น น้ำจิ้มไก่ต้ม นี่ก็จะราดไปเลย ชื้อ ก็ลึก บางครั้งก็ได้ขอน้ำจิ้มพี่เขาใหม่นะ แต่ว่าพี่เขาใจดีค่ะ เพราะว่าเป็นลูกค้าประจำ เป็นเร็ว จะมีน้ำซุปหอมๆ อันนี้อะไร ส้มตำใช่ไหม
หอยเชอรี่
หอยเชอรี่ อืม ดูข้าวมันไก่นะคะ ฉ่ำๆ มาค่ะ กินข้าวด้วยกัน
อืม
อืม อะไร
เวลา
สามทุ่มกว่า
<laughs> สามทุ่มสิบสอง
อืม สามทุ่มสิบสอง
ได้เวลากินข้าวข้าวรอบดึกผมโดนแล้ว
สำหรับใครที่หิวข้าวรอบดึกก็มาดูหนูเมย์ได้นะคะ
เอาราดเลยใช่ไหม
อะไรนะ
ราดเลย
ได้ราดตรงไก่ต้ม น้ำจิ้มก็จะฉ่ำๆหน่อย
โอ้เยอะมากเนี่ย
เยอะก็ยังได้ขอเขาเนี่ย น้ำจิ้ม
มองไม่เห็นเลยอยู่ไกล
อืม อ
อืมื
ม
จานใหญ่มากเลย
สี่สิบบาทนะคะจานนี้ ได้ทั้งไก่ทอดแล้วก็ไก่ต้ม ราคาถูก ถูกใจนักศึกษาเนาะ วัยเรียนก็จะกินเยอะกันหน่อย พิกัดนะคะอยู่ตรงข้ามมอราชภัฏสกลนครนะคะ ข้างๆโลตัสเอ็กเพรสเป็นตลาดไนท์บาซ่าค่ะ จะ ขายช่วงตั้งแต่เที่ยงไปจนถึง น่าจะเที่ยงคืนปะ ถ้าของไม่หมดก่อน
เอาน้ำให้หน่อย สมัยเรียนไม่มีแบบนี้ ตอนเรียนไม่มีหรอก
สมัยเรียน สมัยเรียนก็ยังไม่มีตลาดตรงนี้ ส่วนมากนักศึกษาก็จะกินในมอกันค่ะ สมัยเมเรียนปอตรีก็ หากินแถวตลาดแถวนี้แหละค่ะ
มีแล้วเหรอตรงนี้ก็ยังไม่ทำ
มันจะมี ตลาดกับข้าวข้างทาง
ตอนเรียนจบเขาทำยังเขายังไม่ทำตลาดตรงนี้
ยังตรงนี้ยังไม่มีร้านกับข้าว ส่วนมากตอนที่เรียนปอตรีก็จะ ไปเดินซื้อกับข้าวซื้ออะไร ไปกินที่ที่หอพักนะคะ
กินอย่างเดียวเราไม่ต้องพูดแล้ว
ตำป่าก็จะมีผักตึ๊ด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 
ตำป่านี่
ผักมีหอยมีหมูยอ
รวมมิตรทุกอย่าง ตำป่าหนองหาน โอ้ได้เยอะมากกินหมด
สี่สิบบาทถือว่าเยอะมาก
ชั่งกิโลได้นี่ ประมาณโล
เป็นร้านประจำของนักศึกษาหลายๆคนเลย
เสียงดังมากข้างหลังคนเยอะ
ใครหิวดึกๆก็มาดูคลิปหนูเมย์ได้นะคะ แล้วจะรู้ว่า <laughs> ห้ามปล่อยห้ามด่ากันเด้อ
ไปลองกินกลางคืนนะ
อืม
หาเลาะกินร้าน ปิดดึกๆว่าแถวผักนะ บขสใหม่
แถวตะวันแดงร้านเยอะ เพื่อนๆก็ตามมากินได้เด้อ มาเด้อ มาเด้อ วันนี้ก็มีงานรับปริญญา อยู่ที่มอนะคะ ราชภัฏในภาคอีสานก็จะมารับที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครกัน เป็นประจำของทุกปี กินน้ำซุปลงไปก็ได้คล่องคอ เดี๋ยวมันจะแค้น
กินด้วยความเร็วแสง คนมาเรื่อยๆนะ
คนเต็มเลย
ปิดดึกเนาะนะครับ
ก็เที่ยงคืน ปิดเที่ยงคืน ไก่ชิ้นใหญ่มากเลยเนาะ
ไม่ได้ใช้ไมค์ติด เสียงมันจะไม่ค่อยได้ยิน
ต้องขอน้ำจิ้มเพิ่มแล้วอ่ะ น้ำจิ้มหมด
ใส่อีกเหรอเมื่อกี้เห็นเทตั้งเยอะ
ค่ะสำหรับโนเมก็อิ่มแล้วนะ ก็แจ็คอิ่มยัง
อืม
อิ่มยัง
อิ่มแล้วนะ
ไหน
หมดแล้ว
ก็เหลือบ้างนิดหน่อย มันเยอะจริงๆนะคะ สำหรับร้านนี้ก็มีโปรโมชั่นก็คือ มาสอง จ่ายหนึ่งหมายถึงสแน็คแจ็คจ่ายคนเดียวนะคะ
โปรเด็ด
จริง เป็นโปรของเราเองนะคะ ไม่ใช่โปรไม่ใช่โปรของร้านเนาะ ไม่ใช่โปรของร้านนะ มาสองจ่ายหนึ่ง ก็มีคนจ่ายหนึ่งก็คือสแน็คแจ็คนะไม่ไม่ได้จ่าย เออ อิ่มตังจังอยู่ครบ เอาไหมเฮ้ย อิ่มจังตังอยู่ครบ เออ ไม่ใช่อิ่มตังจังอยู่ครบนะ อิ่มจังตังอยู่ครบนะครับ อากินส้มตำจนหมดเลย
กินเรื่อยๆคนก็มาเรื่อยๆ
คนก็จะมารับปริญญากันนะคะ สังเกตจากรถตู้ด้านหลังเนาะ แล้วก็ อันนี้จะเป็นบรรยากาศของร้าน นะคะ ก็มีร้านปิดบ้าง แล้วก็นี่นะคะ มีหลายร้านให้เลือกกันเลย ส่วนคนก็เยอะแยะเลยค่ะ
ตลาดคน
อย่าลืมมาเที่ยวจังหวัดสกลนครกันนะ อาหารถูก อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกระดิ่งกิ้งกิ้งให้หนูเมย์ด้วยนะคะว่าคลิปต่อไปเราจะไปไหนกันไปกินอะไร ไปเที่ยวที่ไหนแล้วก็ทำอะไรนะ อย่าลืมนะคะ บ๊ายบาย
กดกระดิ่งให้หนูเมย์ด้วยนะ
<laughs>